อรุณสวัสดิ์สมาชิกทุกคนนะครับ พี่หมอไปทำอะไรเมื่อวานมาเผื่อคนไม่เข้าใจนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคม เมื่อวานที่ผ่านมาก็คือไปที่สำนักงานประกันสังคมที่นนทบุรีแล้วก็ผ่านไปที่สำนักงานใหญ่นะครับ เพื่อไปขอข้อมูลนะครับ ก็พยายามไปพบกับตัวเลขาธิการนะครับ รองเลขาธิการก็ไม่มีใครอยู่เลย ปรากฏว่าเขาไปราชการกันที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ไม่เป็นไร พี่หมอก็เลยสอบถามคนที่อยู่ว่าต้องการข้อมูลเกี่ยวกับตัวประชาพิจารณ์ ที่พวกเราไปทำกันที่เว็บไซต์ของสำนักงานกฤษฎีกานะครับ ก็มีคนรับเรื่องนะครับ แล้วพี่หมอก็โทรหาคุณนันทชัยนะครับ ผู้ตรวจการกรม ปรากฏว่าแกบอกว่าให้ได้ เดี๋ยวแกจัดการให้ พี่หมอก็รอนะครับ สักพักหนึ่งก็มีคนจากกองกฎหมายลงมา แจ้งหลายเรื่องนะครับว่าไม่สามารถให้ได้ พี่หมอก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เลยบอกว่าเราไม่ได้ต้องการข้อมูลทั้งหมด แกบอกว่ายังไม่เสร็จให้ไม่ได้ เราก็ยืนยันว่าเราต้องการเฉพาะข้อมูลจากตัวเว็บไซต์ของสำนักงานกฤษฎีกาเท่านั้น แต่ปรากฏว่าเขาก็ปฏิเสธไป พี่หมอก็เลยโทรหาคุณนันทชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณนันทชัยก็ยืนยันว่าข้อมูลนี้น่าจะให้ได้ เป็นข้อมูลวิชาการ พี่หมอก็เลยรออยู่นะครับ จนค่ำมืด แกก็ไม่ติดต่อมา พี่หมอก็เลยโทรไปนะครับ ปรากฏว่าผู้ช่วยแกมารับ แกว่าจะโทรกลับ พี่หมอก็เลยรออยู่เรื่อยๆครับ ซึ่งตอนนี้พี่หมอก็ยังเชื่อว่าข้อมูลที่ตัวเว็บไซต์สำนักงานกฤษฎีกา น่าจะเป็นการบ่งถึงความต้องการของทีมเรามากที่สุดนะครับ ของกลุ่มเรา พี่หมอจึงอยากจะนำมาเพื่อใช้ในการตัดสินใจว่ากลุ่มเรามีความเห็นพ้องตรงกันอย่างไรบ้าง จึงอยากได้ข้อมูลนี้อยู่เลยครับ ซึ่งข้อมูลที่สำคัญอย่างไร สำคัญหนึ่ง สำคัญก็คือว่ามันสามารถเปรียบเทียบจากจำนวนทั้งหมด สามหมื่น กว่า ซึ่งกลุ่มเรามี สองหมื่น กว่า ว่าความคิดเห็นของกลุ่มเราหรือความเดือดร้อนของกลุ่มเราเป็นเช่นไรนะครับ อันจะสามารถนำไปชี้แจงต่อหน่วยงานอื่นได้ เนื่องจากสำนักงานประกันสังคมคงไม่มีความสามารถที่จะเร่งรัดทำให้ การเยียวยาหรือการเข้าถึงเงินของพวกเราเกิดขึ้นได้เร็ววันแน่นอน สอง ตัวความคิดเห็นนี้ที่พี่หมออยากรู้มากที่สุดก็คือเรื่องของการกู้หรือไม่กู้นะครับ เพราะถ้าความเห็นของกลุ่มเรามีคนที่ไม่ต้องการกู้ พี่หมออาจจะหยุดการรณรงค์เรื่องนี้ลงเลย เพราะว่าถ้าไม่กู้แต่สิ่งที่ผ่านมาพวกเราต้องการเงินเร่งด่วน แต่กลุ่มเราไม่ต้องการมีคนกู้ ก็ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์อันใดที่จะรณรงค์การเรียกร้องของเราต่อไปครับ พี่หมอจึงอยากรู้มากๆเลยครับ ท้ายที่สุดแล้ว วันนี้แม้จะไม่ได้ข้อมูลกลับมา แต่หวังว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ ที่การประมวลผลสำเร็จแล้ว อยากให้ประกันสังคมช่วยแยกการประมวลออกเป็นตามส่วนต่างๆของการได้มาซึ่งข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นของ Google หรือแม้กระทั่งของสำนักงานกฤษฎีกา หรือที่เป็นกระดาษด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกผู้ประกันตนใดๆ หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่นะครับ ที่จะเข้าใจในสิ่งที่รณรงค์ได้แน่นอนครับ